กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ปราสาทใหญ่ แห่งหนึ่งมีแม่มดแสนงามอยู่นางหนึ่ง แม่มดนั้นมักจะคอยถามกระจกวิเศษของนางอยู่ทุกวัน แต่วันนี้กลับแปลกไป
กระจกวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศในปฐพี
แน่นอนว่าคือท่านอยู่แล้ว แต่มีคนที่งดงามกว่าท่านคือสโนไวท์
นี่หล่อนหมายความว่ายังไง พูดใหม่เดี๋ยวนี้ แม่มดคอยถามซ้ำถามย้ำกระจกอยู่อย่างนั้น แต่คำตอบก็ยังเหมือนเดิมทุกครั้ง แม่มดโมโหฉุนเฉียวมากจึงทุบกระจกแตก
ฮะ กระจกบ่แตกหรอกหัวแตกแล้ว
สวัสดี ฉันชื่อสโนไวท์ ฉันเป็นคนที่สวยที่สุดในปัตตภี ฉันมีเพื่อนทั้งหมดแปดคน ฉันขอแนะนำเพื่อนฉันณบัดนี้
เป็นกระสุนไฟเนาะสโนไวท์เลย
หัวล้อดังเฮ้ยหัวล้อดัง
อย่าบอกนะ
ลูกหลานเอ้ยระวังไฟเด้อแถวสอง
โนไวสิสู้กู
ระวังสโนไวท์มาเหลือกเด้อน้องอาเด้อ
เอาละเว้ยเอาละเว้ย เฮ้ยมันบ่แม่นบ่ครับ
แม่นอยู่วะนี่ แม่ก็เฮ็ดบ่ลูก แสดงทั่ว
เพื่อนเก็บดอกไม้มาให้ฉันเหรอจ๊ะ ใช่ใช่ใช่
ในระหว่างที่ทุกคนกำลังสนุกอยู่นั้น แม่มดร้ายก็บังเอิญมาพบเข้าและได้มีบทสนทนาทำให้นางแม่มดร้ายรู้ว่าใครคือสโนไวท์
พวกเรามีธุระ
พวกเรามีธุระพวกเราขอตัวกลับก่อนนะ ดูแลตัวเองดีๆด้วย บ๊ายบาย
ไปแล้วจ้าเดินทางปลอดภัยนะ
เป็นไงครับสโนไวท์
ในระหว่างที่สโนไวท์อยู่ตัวคนเดียวนั้นเป็นโอกาสดีที่จะทำให้แม่มดมาลอบทำร้ายสโนไวท์
หน่อย อีนี่นี่เองกล้าสวยกับฉันเหรอ รอดูเถอะจะทำให้หมดสวยเลย
ฉันรู้สึกไม่ดีเลย เรากลับกันดีไหม
ตกตกลง ตกลงตกลงไปเถอะไปเถอะ
ตายแท้สโนไวท์ถึงลุ้นพร้อม
เด็กน้อยเจ้าช่วยข้าได้หรือไม่
ช่วยอะไรเหรอคะคุณยาย
ช่วยซื้อกล้วยจากข้าได้ไหม
ได้ค่ะคุณยาย
สโนไวท์ได้ซื้อกล้วยจากคุณยาย แต่สโนไวท์ทานไปแค่คำเดียวก็เกิดเป็นโรคเบาหวาน
โลกสมัยใหม่โลกสมัยใหม่
ฉันรู้สึกไม่ดีเลย เรากลับกันดีไหม
ไปเถอะไปเถอะ
ไม่น่าจะเบาหวานอย่างเดียวแล้วอย่างนี้ ความดันพร้อม
เอ้ยสโนไวท์เป็นอะไรเนี่ย ฉันเคยเห็นในนิทานถ้าสโนไวท์เป็นแบบนี้ต้องหาเจ้าชายมาจุมพิต
ว้า
ใครก็ได้ไปหาเจ้าชายที
เดี๋ยวฉันไปเองเดี๋ยวฉันไปเอง เจ้าชายเจ้าชาย ช่วยสโนไวท์ให้ฉันหน่อย อยู่ตรงไหน ตามฉันมา
อันจะใส่ไปว่าจะเป็นขายลอตเตอรี่
อยู่นี่ อยู่นี่
เอาไปยังออกไปยัง เอาเลยบอกบอกเลยบอกจูบเลยบอก คนจูบหรือคนทนน้ำลายใส่
วรัตน์วรวัฒน์เก็บมงกุฎเก็บมงกุฎหน่อยลูกนี่
ฉันรู้สึกถูกชะตาคุณจังเลย แต่งงานกับผมนะครับ
โอ้ มาแต่งงานเถอะนะ โอ้พี่ตะเป็นแสดงเลย
ข้อคิดนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเชื่อไผมักง่าย
นักเรียนม สองขอขอบ
โอ้ปรบมือดังๆเลยครับ